ฤาภูผาต่ำแผ่นดินสูง เป็นนวนิยายเสียงซึ่งแต่งโดยนักเขียนในนามปากกาไวยชัน ผู้เป็นคุณพ่อของเอก ซึ่งเป็นผู้อ่านหรือผู้พากย์เสียงค่ะ บทที่ 1 เสียงเครื่องยนต์จากเรือท่องเที่ยวทาสีขาวขนาดไม่ใหญ่โตนัก ที่ดังกระหึ่มรบกวนประสาท ประกอบกับการวิ่งตัดคลื่นที่ค่อนข้างกระแทกกระทั้น ทำให้เกิดอาการหูอื้อ ผู้โดยสารในลำเรือพูดคุยกันไม่ได้เต็มที่ เวลาที่ผู้ใดตั้งคำถามขึ้นมา ฝ่ายที่จำเป็นต้องตอบมักใช้มือป้องหูตะโกนถามเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ อยู่ร่ำไป ภาวะรบกวนส่งผลให้ผู้โดยสารที่นั่งมาทั้งหมดต้องยุติการสนทนาโดยปริยาย และใช้วิธีหันหน้าออกไปสำรวจวิวทิวทัศน์ด้านนอกบริเวณสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งคราว ผู้โดยสารที่เป็นหัวหน้าคณะทัวร์เป็นคนไทย บุรุษผู้นี้มีรูปร่างสูงโปร่ง ผิวเนื้อสองสี ใส่แว่นกันแดดสีชา ทำให้มองไม่เห็นดวงตาสีเข้มที่ซ่อนอยู่ด้านหลังของกรอบแว่น จมูกที่โด่งเป็นสัน รูปหน้าได้สัดส่วนและลักยิ้มข้างแก้ม ช่วยให้ภาพลักษณ์หลังกรอบแว่นสีชาที่ปรากฏออกมาชวนมองไม่ใช่น้อย เช้าวันนี้โลมรันแต่งกายแบบลำลอง ใส่เสื้อยืด คลุมทับด้วยเสื้อแขนยาวผ้ายีนพับแค่ศอก การเป็นคนมีรูปร่างได้สัดส่วนแบบคนเอาใจใส่ในสุขภาพ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เขาสวมใส่ทั้งเสื้อ และกางเกงยีนและรองเท้าผ้าใบได้อย่างลงตัว เป็นการแต่งกายที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงกับชีวิตประจำวันของอาชีพผู้พิพากษา ซึ่งจะต้องใส่กางเกงสแล็ก เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว ผูกไท และบางครั้งยังต้องใส่สูทให้เป็นงานเป็นการเกือบตลอดเวลา การทำหน้าที่มัคคุเทศก์กิตติมศักดิ์ครั้งนี้ ทำให้ชายหนุ่มต้องรีบตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ ทั้งที่เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ เพื่อไปรับดร.แอนเดอร์สันและครอบครัวจากโรงแรม4ดาวย่านสุขุมวิท เดินทางไปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อชมความงดงามและศึกษาประวัติศาสตร์วัฒนธรรมอันยาวนานของประเทศไทย ก่อนจะล่องเรือชมภูมิประเทศสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเรื่อยไปจนถึงบริเวณใกล้ปากน้ำ ดร.แอนเดอร์สันเคยเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของโลมรันในวิชากฎหมายระหว่างประเทศที่เขาได้รับทุนไปศึกษาระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยในเมืองแอดิเลดของมลรัฐเซาท์ออสเตรเลีย นอกจากการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาแล้ว เขายังทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองที่ดูแลเอาใจใส่นักศึกษาต่างชาติเสมือนเป็นบุตรหลานของตนเองด้วย รัน สุภาพสตรีสูงวัย หรือมิสซิสแอนเดอร์สันกระดกลิ้น เรียกชื่อเขาสั้นๆ อย่างคุ้นเคย เธอเอ่ยปากสนทนาขึ้นก่อน หลังจากทุกฝ่ายนิ่งเงียบไปนาน เพราะเสียงเครื่องยนต์เรือรบกวน เธอรู้ไหม ฉันเริ่มหลงเสน่ห์ประเทศไทยของเธอแล้ว จริงเหรอครับ ชายหนุ่มย้อนถาม สีหน้ายิ้มแย้มด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจ เมื่อแขกต่างเมืองแสดงความชื่นชอบในสิ่งต่างๆ ที่เขาพามาเที่ยวชม แต่ก็อดไม่ได้ที่จะออกตัวว่า เสียอย่างเดียว โดยเฉพาะในกรุงเทพ อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวไปหน่อย คนมาจากเมืองหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหัน อาจผิวหนังไหม้ หรือรู้สึกเป็นไข้ได้เหมือนกัน ไม่หรอก มิสแอนเดอร์สันรีบปฏิเสธทันควัน สำหรับคนอื่นไม่แน่ แต่กับครอบครัวเราไม่ค่อยมีปัญหานัก เธอเองก็น่าจะรู้ดี เวลาย่างเข้าสู่ฤดูร้อนในออสเตรเลียมันร้อนขนาดไหน แม้แต่แมลงวันก็ชุกชุมจนไล่ปัดไม่หวาดไม่ไหว ขอบคุณครับ ผมดีใจจริงๆ ที่มัมอยู่เมืองไทยอย่างมีความสุข ชายหนุ่มเรียกสตรีสูงวัยว่ามัม เหมือนกับที่เขาเรียกด็อกเตอร์แอนเดอร์สันว่า Dad รัน ฉันอยากจะบอกด้วยความจริงใจว่าฉันมีความสุขมากกับการที่ได้เห็นพระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วเมื่อตอนเช้า ฉันไม่เคยเห็นสถาปัตยกรรมของประเทศใดเลย ที่งามวิจิตรอ่อนช้อยอลังการ ไม่นับการใช้ฝีมือและหัวใจบรรจงสร้างประดับประดาด้วยกระจกสี หรือชิ้นส่วนจากถ้วยชามเบญจรงค์จนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สายตาของมิสซิสแอนเดอร์สันบ่งบอกความรู้สึกที่กลั่นกรองออกมาจากใจจริงๆ ก่อนจะพูดต่อไปว่า นี่เป็นการพูดอย่างจริงใจจริงๆนะ ไม่ใช่พูดเพื่อเอาอกเอาใจใคร หากจะต้องตายไป ฉันก็คงนอนตายตาหลับ เพราะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกจากประเทศไทยของเธอเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ ชายหนุ่มรีบตอบรับด้วยสีหน้าเอียงคนมีความสุข ขอบคุณอีกครั้งที่มัมชื่นชอบพระบรมมหาราชวังถึงกับยกย่องให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แต่ตามความรู้สึกของผมเข้าใจว่ามัมหมายถึงเรื่องราวที่ได้อ่านจากหนังสือท่องเที่ยวของ Patricia Schultz เรื่อง 1000 Places to See Before You Die ใช่ไหม ความจริงหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนเพียงต้องการกล่าวแนะนำสถานที่น่าสนใจต่างๆ ที่น่าไปเยี่ยมเยียนทั่วโลก ซึ่งมีถึง 1,000 แห่ง ยังไม่ถึงขั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแต่อย่างใด เอาเถอะ อย่ามาถกเถียงกันเลย สิ่งมหัศจรรย์ต่างๆของโลกอย่างพีระมิดในอียิปต์ กำแพงเมืองจีน หรือทัชมาฮาลของอินเดีย ฉันก็เคยเห็นมาแล้วทั้งนั้น ยังขาดก็แต่ปราสาทนครวัดในเมืองเขมรที่ครอบครัวเราคิดจะแวะไปอีกที่หนึ่งหลังจากการท่องเที่ยวในประเทศไทยสมบูรณ์เรียบร้อย ผู้อาวุโสฝ่ายหญิงในคณะหยุดพักเพื่อสูดลมหายใจจากอากาศบริสุทธิ์ในแม่น้ำก่อนพูดต่อไปว่า อย่างไรก็ตาม ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ ในทัศนะส่วนตัว แม้ว่าพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วในกรุงเทพอาจไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ของโลก แต่ในสายตาของคนต่างชาติ ฉันคิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่จะตราตรึงอยู่ในหัวใจตลอดไป ไม่ใช่แค่สถานที่น่าสนใจแห่งหนึ่งในจำนวนพันแห่งอย่างที่แพทริเซียแนะนำให้ไปดูไปรู้ไปเห็นก่อนตาย ใช่แล้ว ฉันว่าเธอพูดไม่ผิดหรอก Professor หรือดร.แอนเดอร์สันซึ่งนั่งฟังคำสนทนาอยู่นาน ถือโอกาสออกความเห็นสนับสนุนผู้เป็นภริยา หลังจาก หูเริ่มชินกับเสียงเครื่องยนต์จากเรือทัศนาจร รู้ไหม ก่อนมาเมืองไทย เราได้ศึกษาและอ่านหนังสือแนะนำเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศไทยบ้านเกิดเมืองนอนของรันมาก่อน พบว่ามีสถานที่ที่น่าสนใจหลายแห่ง และคิดว่าเราตัดสินใจไม่ผิดหรอก ที่เลือกมาพักผ่อนในเมืองไทยปีนี้ เพราะเมื่อได้มาเห็นของจริงแล้ว เราก็ไม่ผิดหวัง ตัวด็อกเตอร์แอนเดอร์สันเป็นชายชราร่างสูงผอม แต่โครงกระดูกใหญ่ทำให้ยังดูแข็งแรงกว่าอายุจริง เอกลักษณ์ที่โดดเด่นบนใบหน้าของเขา คือจมูกที่ค่อนข้างงุ้มเป็นตะขอ ซึ่งสามารถพบเห็นได้ในหมู่คนมีเชื้อสายยิวปะปนอยู่ มีเพียงดวงตาฟ้าขุ่นมัวที่จับจ้องมายังชายหนุ่มคนไทยที่ยังฉายแววเมตตาเหมือนเดิม แต่สำหรับตัวฉันค่อนข้างผิดหวังนะ คำพูดตรงไปตรงมาโดยไม่ได้คัดกรองทำให้ทุกคนเหลียวมองเจ้าของเสียงเป็นตาเดียวอย่างสงสัย ผู้กล่าวทะลุกลางปล้อง เป็นหลานสาวคนเดียวของ Professor เธอเป็นสตรีวัยรุ่นชาวออสเตรเลีย ใส่แว่นตากันแดดกลมๆสีดำ ถักเปียเล็กๆไว้รอบศีรษะ นุ่งกางเกงยีนขาสั้นตามสมัยนิยม ผิดหวังยังไงหรือ โลมรันถามอย่างสงสัย เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกระทันหัน เมื่อบุคคลหนึ่งในคณะนี้แสดงท่าทีในเชิงลบออกมาอย่างเปิดเผย ก็ไม่เชิงผิดหวังหรอก ฉันอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกต้อง รันอย่าคิดมากเลย เคทหรือแคทเธอรีนตอบ พลางพูดต่อไปว่า มันน่าจะเป็นการเสียหน้ามากกว่า เพราะตามปกติฉันมักเป็นคนที่คิดเข้าข้างตัวเองว่าฉันฉลาดรอบคอบ เตรียมตัวมาอย่างดี เวลาจะเดินทางไปสถานที่แปลกๆ แต่เมื่อมาถึงบริเวณวัดพระแก้วที่คนไทยเรียกว่า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ฉันกลับถูกเจ้าหน้าที่สั่งห้าม ไม่ให้เข้าไปภายในอุโบสถจนกว่าจะแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย ทำให้ฉันต้องกลับออกไป ขอเช่าผ้าถุงของคนไทยที่มีบางร้านที่ขายของที่ระลึกแถวนั้นจัดเอาไว้เพื่อให้บรรดานักท่องเที่ยวที่แต่งกายไม่ถูกกาลเทศะสามารถเข้าไปชมภายในสถานที่สำคัญตามที่ตั้งใจได้ โธ่เอ้ย เรื่องแค่นี้เองไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร ชายหนุ่มอุทานออกมาอย่างโล่งอก ยิ้มให้เคทอย่างขำๆ ก่อนกล่าวปลอบใจว่า อย่าคิดมากเลยเคท ความจริงน่าจะเป็นความผิดของผมมากกว่า ที่ไม่บอกกล่าวเรื่องของการบังควรหรือไม่บังควร ให้ทุกคนรู้ล่วงหน้าในการประพฤติปฏิบัติระหว่างพำนักอยู่ในประเทศไทย เพราะบางสถานที่จะเป็นเขตที่เราต้องสำรวมกิริยามารยาทหรือให้ความเคารพต่อสถานที่ แม้แต่ตัวผมเองเวลาเข้าไปในวัดพระแก้ว ผมก็จะแต่งกายให้เรียบร้อยเหมาะสมกว่าปกติ เพิ่งจะมาปลดกระดุมเสื้อปล่อยลอยชายตอนที่มาลงเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยานี่เอง ใช่แล้ว วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นที่เราจะไปเยือน ควรศึกษาให้รอบคอบล่วงหน้า หากไม่รู้ก็ควรสอบถามจากผู้รู้เมื่อเราไปถึงแล้ว ดร.แอนเดอร์สันพูดพึมพำกับตัวเอง จริงครับ Dad โลมรันเรียก Professor ว่า Dad ทำนองเดียวกับที่เรียกภริยาของเขาว่า Mom ด้วยความเคารพนับถือ ดูอย่างพวกผู้หญิงต่างชาติต่างศาสนาที่ต้องการเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัด ยังต้องแต่งตัวคลุมหน้าคลุมเนื้อตัวให้มิดชิด ไม่สามารถปล่อยตัวตามสบายเหมือนอยู่ในประเทศของตัวเอง ประเทศไทยอาจจะไม่เข้มงวดกับนักท่องเที่ยวมากนัก เพราะเราให้อิสระเสรีแก่ผู้มาเยือน แต่ก็มีนักท่องเที่ยวบางคนที่ไม่รู้กาลเทศะ ผมเองยังเคยเห็นสตรีตะวันตกที่แต่งกายล่อแหลม ปีนป่ายขึ้นไปนั่งบนตักหรือบนบ่าขององค์พระพุทธรูปเก่าแก่ที่คนไทยเคารพนับถือ บางทียังใช้มือจับเศียรพระที่คนไทยถือว่าเป็นของสูง เพียงแค่ต้องการโพสท่าถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกเท่านั้น ผมยังนึกอยู่เสมอว่าการกระทำดังกล่าวนอกจากเป็นการแสดงภูมิปัญญาอันน้อยนิดของผู้ล่วงละเมิดวัฒนธรรมอันดีงามเหล่านี้แล้ว เขาอาจจะมีความผิดชั้นลหุโทษ ถูกจับและปรับหากมีผู้ใดแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอบใจนะรันที่เตือนสติฉัน เคทเริ่มมีสีหน้าแจ่มใสขึ้นเมื่อได้รับฟังอรรถาธิบายที่เธอจะต้องจดจำไปอีกนาน ขณะนั้นเรือยนต์ได้วิ่งตามกระแสน้ำซึ่งถือเป็นเส้นเลือดใหญ่ของผู้คนในภาคกลางอย่างไม่เร่งรีบ โดยมีจุดหมายปลายทางบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งยังอยู่อีกยาวไกล สภาพภูมิประเทศที่เรือแล่นผ่านล้วนเป็นภาพชีวิตที่หาดูได้ยากในประเทศอื่นๆ ปัจจุบันแม่น้ำเจ้าพระยาได้รับการเอาใจใส่ดูแลดีขึ้น ไม่พบร่องรอยของเศษขยะ ขวดพลาสติก หรือกอผักตบชวาล่องลอยมาให้เห็นมากมายเหมือนแต่ก่อน เมื่อเรือวิ่งผ่านบริเวณสี่พระยา ซึ่งเป็นแหล่งรวมของโรงแรมชั้นนำระดับ 5 ดาวที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศ ดร.แอนเดอร์สัน อดไม่ได้ที่จะชี้มือถามถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งคุ้นหน้าคุ้นตาคนไทยและคนต่างชาติที่สนใจสถาปัตยกรรมแบบยุโรปโบราณที่แทรกตัวอยู่ระหว่างโรงแรมชั้นหนึ่งทันสมัยที่อยู่ใกล้เคียง ถึงแม้ไม่ใช่ตัวอาคารที่สูงเด่น แต่ความโอ่อ่าเก่าแก่ปกคลุมด้วยต้นไม้สูงใหญ่ที่ให้ร่มเงาร่มเย็นบ่งบอกระยะเวลาที่เจริญเติบโตมายาวนานจนกลายเป็นจุดสนใจของผู้สัญจรไปมาทางน้ำ รัน ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านของเศรษฐีคนไทยใช่ไหม ผู้อาวุโสถามซ้ำด้วยน้ำเสียงที่ดังมากขึ้น เมื่อรู้สึกว่าชายหนุ่มจะไม่ได้ยิน อ๋อ โลมรันอุทานเบาๆ อย่างผู้คุ้นเคย เมื่อหันไปมองตามมือที่ Professor กำลังชี้ไปยังตัวตึกทรงยุโรปที่ดูโอ่โถงและเคร่งขรึม มีรูปลักษณ์คล้ายคลึงกับสิ่งก่อสร้างสไตล์ชิโนโปรตุกีส และโดยรอบของตัวอาคารยังไม่มีร่องรอยของการถูกรบกวนด้วยสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ ทำไมจะไม่รู้จักเล่า ชายหนุ่มเองก็เคยตั้งข้อสงสัยแบบนี้เหมือนกัน ระหว่างนั่งเรือล่องเจ้าพระยาเป็นครั้งแรกกับเพื่อนรักเก่าแก่คนหนึ่งที่ชื่อเดชบดินทร์มาก่อน เมื่อนานมาแล้ว เดชบดินทร์ซึ่งมีนิวาสถานอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกัน ตัวเขาเป็นผู้รู้จักคุ้นเคยกับสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของบ้านชุมชนเก่าแก่ โบสถ์ทางคริสตศาสนา วัดวาอาราม หรืออาคารสูงๆที่เกิดขึ้นใหม่เป็นอย่างดี บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของคนไทยหรอกครับ โลมรันตอบอย่างมั่นใจ แต่เป็นทำเนียบที่พักของเอกอัครราชทูตโปรตุเกสประจำประเทศไทย ซึ่งแต่เดิมพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่สองได้พระราชทานที่ดินนี้ เพื่อให้กษัตริย์โปรตุเกสสร้างเป็นคลังสินค้ามาก่อน เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับชาติตะวันตก โดยเฉพาะกับโปรตุเกส ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่เก่าแก่และยาวนานตั้งแต่สมัยอยุธยานานที่สุดในบรรดาชาติตะวันตกทั้งหมด เพื่อให้ดร.แอนเดอร์สันได้รู้จักลึกซึ้งมากขึ้น ชายหนุ่มจึงพยายามอธิบายเพิ่มเติม เพื่อให้อาคันตุกะต่างแดนสามารถมองเห็นภาพที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้อย่างชัดเจน แดดทราบไหมครับ การแต่งงานระหว่างชาวโปรตุเกสกับหญิงพื้นเมืองชาวสยามในอดีตทำให้เกิดวัฒนธรรมผสมผสานขึ้นใหม่ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินที่คนไทยหรือชาวสยามสามารถนำมาปรับใช้กับวิถีชีวิตของพวกเขาได้อย่างลงตัว วัฒนธรรมเรื่องอาหารการกินที่ชาวโปรตุเกสถ่ายทอดให้ชาวสยาม จึงมีไม่น้อยไปกว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในประเทศบราซิล ซึ่งเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสเพียงประเทศเดียวในทวีปอเมริกาใต้ เพื่อนผมที่เคยไปเที่ยวบราซิลยังเล่าให้ฟังว่าอาหารประเภทบุฟเฟ่ที่เขากินกันในโรงแรมที่นั่น ยังมีของหวานตบท้ายที่รูปลักษณ์และรสชาติไม่ผิดเพี้ยนจากของหวานที่เราได้รับการถ่ายทอดจากโปรตุเกส เพียงแต่ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของเขาเท่านั้นเอง โอ้ รัน เธอมีความรู้กว้างขวางดีมาก Professor กล่าวชมเชยด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม คำอธิบายของเธอน่าจะดีพอๆกับการเป็นไกด์มืออาชีพเลยนะ เวลากลับไปออสเตรเลีย ฉันจะนำภาพถ่ายและเรื่องราวที่ได้รับการถ่ายทอดจากการเดินทางครั้งนี้ไปเขียนลงในหนังสือของทางมหาวิทยาลัย เพื่อให้คนออสเตรเลียได้รู้จักและเข้าใจคนไทยกับประเทศไทยในทางที่ดีมากขึ้น ยังจำได้ไหม เมื่อไม่นานมานี้เองที่ประเทศออสเตรเลียเคยมีนักการเมืองสตรีคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนก้าวร้าวมีนโยบายน่ากลัว เธอคิดจะกำจัดหรือขับไล่คนสีผิวอื่นๆที่ไม่ใช่ชาวผิวขาวให้พ้นไปจากออสเตรเลียให้หมด เธอคิดได้อย่างเดียวว่าคนผิวขาวเป็นชาติพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ ฉันว่าเธอคงไม่ต่างจากพวกกบในกะลาที่ไม่เคยออกไปพบเห็นบ้านเมืองของคนอื่นที่มีวัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่กว่าประเทศของเราด้วยซ้ำ รันเองก็น่าจะรู้ดี แม้แต่คนออสเตรเลียรุ่นบุกเบิกยังไม่ชอบและรังเกียจคนพื้นเมืองที่เรียกว่าพวกอบอริจิน ที่อยู่มาดั้งเดิมและเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นในทัศนะของเธอคิดว่านักการเมืองที่ฉันกล่าวพาดพิงถึงเป็นคนฉลาดหรือคนโง่กันแน่ คำถามที่รุนแรงแบบนี้โลมรันไม่ตอบ ได้แต่อมยิ้มอยู่ในที เขาไม่ชอบพูดถึงชาวบ้านโดยไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นคนดังหรือไม่ดัง ถ้าหลีกเลี่ยงได้ เขาจะทำตัวถอยห่าง ไม่คิดจาบจ้วง หรือใช้ถ้อยคำประหัตประหารให้ผู้อื่นเจ็บปวด พอเรือแล่นผ่านสะพานพระรามเก้ามาได้ระยะหนึ่ง เลยทางโค้งคดของแม่น้ำที่ล้อมรอบแผ่นดินรูปกระเพาะหมูของเมืองปากลัดพระประแดง เกือบถึงจุดหมายปลายทาง ได้เกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาด ท้องฟ้าที่เคยแจ่มกระจ่างใส เริ่มเกิดอาเพศ มีก้อนเมฆสีดำก่อตัว ลมกระโชกแรงผิดฤดูกาล ทำให้เกิดระลอกคลื่นใหญ่ ไม่ต่างจากคลื่นลมในท้องทะเลยามเกิดพายุ บางครั้งกระแสลมยังพัดติ้วติ้วหมุนเฉพาะที่เหมือนลูกข่างที่ก่อให้เกิดกระแสน้ำปั่นป่วน เกิดสภาพน้ำวนเป็นห่วงๆ จนเรือโดยสารเริ่มโคลงเคลง เหมือนกาบมะพร้าวที่กำลังล่องลอยสเปะสปะอยู่เหนือท้องนที อีกพักเดียว ท้องฟ้าโดยรอบก็ดูเหมือนใกล้ค่ำ ทั้งที่เป็นกลางวันแสกๆ ต่อจากนั้นสายฝนได้ตกกระหน่ำอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย อย่างไม่มีใครคาดคิด เหตุการณ์เฉพาะหน้าทำให้โลมรันต้องรีบขยับตัวลุกขึ้น ใช้สองมือช่วยลดผ้าใบบังฝนและบังแดดที่ม้วนเก็บอยู่เหนือกาบเรือทั้งสองข้าง เพื่อกันไม่ให้ผู้โดยสารต้องเปียกปอนอีกต่อไป คนขับเรือวัยกลางคนหันมาสบตาอย่างขอบใจ กับชายหนุ่มที่ช่วยแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที พร้อมกับเอ่ยปากถามเป็นเชิงขอความเห็นว่าจะปล่อยให้เรือแล่นต่อไป หรือจะให้แวะพักที่ใดเป็นการชั่วคราวจนกว่าคลื่นลมจะสงบ ผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติทั้ง3คนมีหน้าตาเลิ่กลั่กเหมือนจะไม่มั่นใจในความปลอดภัย พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าสายน้ำที่มีชื่อเสียงลือลั่นที่ไหลผ่านกรุงเทพมหานครและดูเงียบสงบจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ การเปลี่ยนแปลงของระลอกคลื่นที่เคยพลิ้วไหวตามธรรมชาติได้กลายเป็นกระแสคลื่นที่บ้าคลั่ง บางครั้งยังปรากฏภาพกระแสน้ำวนที่ม้วนตัวอยู่ทั่วบริเวณ อย่างที่ไม่เคยปรากฏให้เห็นบ่อยนัก เมื่อกวาดสายตาไปมองบรรยากาศที่ยากจะพยากรณ์แล้ว เพื่อให้ทุกฝ่ายสบายใจ โลมรันรีบตัดสินใจบอกคนขับเรือให้แวะเข้าจอดบริเวณท่าน้ำที่เห็นอยู่ใกล้ๆ รอคอยให้คลื่นลมสงบหรือฝนซาเม็ด แล้วจึงค่อยออกเดินทางใหม่ หลังจากเรือจอดเทียบท่านิ่งสนิท ชายหนุ่มเริ่มอยากรู้ว่าที่แห่งนี้เป็นที่ใด สายตาของเขามองผ่านช่องว่างของม่านผ้าใบสองผืนที่ประกบกันไม่สนิท เมื่อเหลือบเห็นศาลาแปดเหลี่ยมทาสีขาวบริเวณท่าน้ำที่เรือจอดนิ่งอยู่ ทำให้เริ่มเอะใจ พอใช้มือขยับผ้าใบกันฝนให้มีช่องว่างกว้างขึ้น เพื่อให้สามารถมองลึกเข้าไปด้านในของศาลาหลังนั้น ก็สามารถมองกระทบเข้ากับดงตาลกลุ่มหนึ่งที่ชูยอดสูงเสียดฟ้า ท่ามกลางสายฝนที่ยังไม่ขาดเม็ด ดงตาลสูงที่ปราศจากกิ่งก้านรกรุงรัง ต้องใช้วิธีแหงนหน้ามองถึงจะแลเห็นปลายยอด หนึ่งในต้นตาลในดงนั้นมียอดถึงสองยอด ยอดด้านหนึ่งชี้ขึ้นไปบนอากาศตามปกติธรรมชาติ แต่อีกยอดหนึ่งที่โผล่แทรกขึ้นมาอย่างพิสดารจะชี้ลงสู่พื้นดิน รูปร่างบิดเบี้ยว เหมือนมียักษ์ปักหลั่นที่ทรงมหิทธานุภาพใช้ฤทธิ์แรงมหาศาลบีบบังคับให้ตาลยอดนี้มีรูปร่างตรงตามที่มันต้องการ ต้นตาลต้นเดียวที่มียอดถึงสองยอดหรือหลายยอดยังพอมีให้เห็นในผืนแผ่นดินสยาม แต่ต้นตาลที่มีสองยอดและแต่ละยอดมีลักษณะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถือเป็นเรื่องไม่ปกติจนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำบ้านที่ผู้คนขึ้นล่องในลำน้ำเจ้าพระยาจะรับรู้ได้ทันทีว่าขณะนี้เป็นบริเวณตอนปลายของแม่น้ำที่กำลังจะเข้าใกล้อ่าวไทยทุกขณะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ นวนิยายเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่คุณพ่อเคยเขียนลงพลอยแกมเพชร แต่ยังไม่ได้มีการตีพิมพ์รวมเล่ม เอกจึงถือโอกาสมารวมเล่มในแบบฉบับของนวนิยายเสียงหรือละครเสียงนะคะ รับรองว่ายิ่งฟังตอนต่อๆไปของเรื่องนี้จะมีอะไรที่สนุกและน่าสนใจมากๆค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอกนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ